แต่อย่างไรก็ตามต้องตามต่อถึงจะรู้ว่าผู้ที่รับผิดชอบที่แท้จริงในกรณีนี้คือใคร ถ้าเรายังจำกันได้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีมติครม.รวบอำนาจพรบ สามสิบเอ็ด ฉบับ ไว้ให้กับนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อ เป็นหนึ่งใน สามสิบเอ็ด ฉบับนี้ด้วย ดังนั้นจึงหมายความว่าหนังสือที่ออกไปยังบริษัทเอกชนต่างๆให้ส่งรายชื่อพนักงานพร้อมบุคลากรครอบครัว เพื่อมารับวัคซีนเพื่อไปจัดหาสถานพยาบาลฉีดเอง ที่ลงวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น ประธานของคณะกรรมการโรคติดต่อที่เป็นผู้รับผิดชอบสูงสุด หาใช่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้ว แต่เป็นนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผมเข้าใจว่าสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ คงจะได้เห็นนะครับหนังสือราชการจากปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ ถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด และถึงปลัดกรุงเทพมหานครเมื่อวันโดยหนังสือเนี่ยนะลงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ โดยรายละเอียดสำคัญนะครับของหนังสือก็คือให้แต่ละจังหวัดรวมทั้งกรุงเทพมหานครนะครับ จัดสรรวัคซีนให้กับพนักงานและครอบครัวของพนักงานของบริษัทเอกชนรายหนึ่งนะครับ โดยพนักงานเนี่ยนะครับคือ สี่หมื่นสามพันสองร้อยหนึ่ง คนนะครับ ครอบครัวของพนักงานอีก สองหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบสี่ คน รวมแล้วเป็น เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า คนนะครับ ให้มีการจัดสรรวัคซีนให้กับพนักงานและครอบครัวนะครับ รวม เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า คนนะครับ โดยอ้างว่านะครับเป็นการจัดสรรให้กับบริษัทภาคเอกชนที่มีภารกิจและโครงสร้างการดำเนินงานในส่วนภูมิภาค มีบุคลากรปฏิบัติหน้าที่อยู่หลายจังหวัดนะครับ ผมเข้าไปดูเอกสารแนบนะครับ ก็พบว่ามีการร้องขอให้จัดสรรในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ รวมทั้งพนักงานและครอบครัวเนี่ยนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบแปด รายนะครับ ชลบุรี สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ราย นครปฐม สองพันหกร้อยสิบหก ราย และราชบุรี หนึ่งพันสามสิบเก้า ราย นี่เป็นตัวอย่าง เหตุที่ผมยก สี่ จังหวัดนี้ขึ้นมาก็เพราะว่า สี่ จังหวัดนี้ยังพบปัญหาการเลื่อนฉีดวัคซีนอย่างหนักหนาสาหัสเป็นอย่างมากนะครับ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าการเลื่อนการฉีดวัคซีนและมีการตกค้างนะครับ เกิดขึ้นอยู่เป็นจำนวนมาก การเลื่อนการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนซึ่งผมต้องเน้นย้ำว่า เป็นกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวซึ่งลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมซึ่งเป็นแอปพลิเคชันหรือระบบการจองวัคซีนที่เป็นทางการลงก่อนใครลงตามระเบียบของทางราชการและเขาถูกจัดให้อยู่เป็นกลุ่มแรกที่จะได้รับวัคซีนเพราะมีความเสี่ยงหากติดเชื้อแล้วจะมีอาการหนักและมีโอกาสที่จะเสียชีวิต ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า ในวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ มิถุนายน มีผู้ลงทะเบียนซึ่งเป็นผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวตกค้างจากหมอพร้อมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ราย ไทยร่วมใจซึ่งก็เป็นชาวกรุงเทพที่ลงทะเบียนผ่านระบบ ที่สบคก็อนุญาตให้เปิดให้ลงทะเบียนไม่ใช่เป็นระบบลงทะเบียนที่กรุงเทพมหานครทำขึ้นโดยพลการแต่อย่างใดอีก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ราย รวมแล้วมีผู้ตกค้างอยู่ราวๆ สามแสนหนึ่ง สามแสนสองหมื่น ประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่น ถึง สาม ถึงถึง สามแสนสองหมื่น ราย ซึ่งณวันนี้ไทยร่วมใจก็ยังไม่ได้เปิดนะครับ แล้วก็สามจังหวัดที่เหลือไม่ว่าจะเป็นชลบุรีนครปฐมราชบุรีก็ยังตกค้างประชาชนยังต้องคอยตรวจสอบรายชื่อตัวเองว่าได้รับสิทธิ์ในการฉีดวัคซีนหรือไม่ผ่าน คิว อาร์ Code ผ่านเพจผ่านเว็บไซต์ของโรงพยาบาลนะครับ ต่อประเด็นนี้นะครับ ผมจึง เรียกร้องนะครับให้รัฐบาลเนี่ยให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่า หนึ่งเนี่ยนะครับมีสามข้อด้วยกันหนึ่ง สต็อกวัคซีนเนี่ยนะครับที่ทางปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับ ทำหนังสือแจ้งไปยังผู้ว่าทุกจังหวัดโดยทั้งรวมทั้งปลัดกรุงเทพมหานครด้วยให้จัดสรรให้กับบริษัทเอกชนนะครับรายนี้และรายอื่นๆด้วยนะครับ เป็นสต็อกวัคซีนที่กันเอาไว้สำหรับการสนับสนุนในรูปแบบนี้ต่างหากหรือไม่ หรือไปเอาสต็อกวัคซีนจากการจัดสรรของกระทรวงสาธารณสุข ที่เอาไว้ฉีดให้กับประชาชนที่ลงทะเบียนเอาไว้ คือถามง่ายๆฮะ สต็อกวัคซีนเนี่ยมีการกันเอาไว้ต่างหากหรือไปเอาจากหน้างาน คำถามนี้สะท้อนความกังวลครับเพราะว่าถ้าเกิดไปเอาสต็อกจากหน้างานและการจัดสรรสต็อกไม่ได้คำนึงถึงโครงการการสนับสนุนอย่างนี้เลย ก็จะทำให้ประชาชน ที่รอคิวฉีดและจองทะเบียนฉีด และจำนวนมาก เป็นผู้สูงอายุนะครับเรียกว่าอย่าเรียกว่าจำนวนมากเลยเกือบทั้งหมดเป็นผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวในเจ็ดโรคเรื้อรังซึ่งเป็นกลุ่มแรกที่ต้องได้รับวัคซีนเกิดการตกค้างถูกลอยแพได้นะครับดังนั้นเป็นเรื่องที่ต้องชี้แจงว่าสต็อกนี้มีการกันเอาไว้ต่างหากหรือไม่ สอง พนักงานของบริษัทเอกชนไม่ใช่เพียงบริษัทนี้เท่านั้นแต่ผมหมายถึงบริษัทอื่นด้วยรวมทั้งครอบครัวของพนักงานด้วย ผมเชื่อว่าจำนวนไม่น้อยน่าจะมีการจองคิวลงทะเบียนฉีดวัคซีน ผ่านแอปพลิเคชันหรือผ่านช่องทางอื่นๆเช่นในกรุงเทพอาจจะจองผ่านโครงการไทยร่วมใจ บางท่านอาจจะจองผ่านหมอพร้อม สำหรับในต่างจังหวัดนะครับก็อาจจะจองผ่านแอปพลิเคชันที่จังหวัดสร้างขึ้นมาเช่นกำแพงเวียงที่เชียงใหม่นะครับหรือวัคซีนอุดรธานีเปิดเมืองของจังหวัดอุดรธานีหรือนนท์พร้อมของจังหวัดนนทบุรีและส่วนหนึ่ง นายจ้าง ของ คือพนักงานอาจจะทำงานกับบริษัทนี้แต่ภรรยาทำงานอีกบริษัทหนึ่งและบริษัทของภรรยาก็อาจจะลงทะเบียนฉีดวัคซีนตามมสามสามให้กับภรรยาด้วย ผมจึงตั้งคำถามว่าฐานข้อมูล ได้มีการจัดการให้ไม่มีความซ้ำซ้อนกันแล้วใช่หรือไม่ ถ้าฐานข้อมูลในการจัดการลงทะเบียนมีความซ้ำซ้อนกัน ก็จะนำพาไปสู่ปัญหา การบริหารจัดการสต็อกที่วุ่นวายสับสนและสร้างความโกลาหลในระยะยาวได้ เพราะหนึ่งคนอาจจะมีชื่อในการจองวัคซีนผ่านหลายช่องทางและถ้าฐานข้อมูลไม่เชื่อมโยงกันไม่ซิงก์กันโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่เชื่อมต่อไปยังฐานข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขในระบบหมอพร้อมหรือ เอ็ม โอ พี เอช ไอ ซี นะครับซึ่งย่อมาจาก Minister of Public Health Immunization Center ก็จะมีปัญหาใหญ่หลวงในการจัดหาในในการบริหารจัดการสต็อกได้ สาม ข้อเรียกร้องก็คือในข้อสามก็คือ อยากให้มีการเปิดเผยว่ามีบริษัท ที่เข้าร่วมโครงการสนับสนุนในลักษณะนี้ อีกกี่บริษัท คิดเป็นสต็อกวัคซีนจำนวนเท่าใด ถ้าเชื่อมโยงกับข้อเรียกร้องแรกคือสต็อกวัคซีนที่จัดสรรให้กับการสนับสนุนในรูปแบบนี้เป็นการกันเอาไว้อยู่แล้ว หรือเป็นการเอาจากสต็อกที่ถูกส่งไปตามจังหวัดต่างๆหน้างาน เราก็จะทราบว่าสต็อกที่ผ่านการสนับสนุนในรูปแบบนี้นั้นมีปริมาณเท่าไหร่เป็นสัดส่วนเท่าไหร่ เรื่องนี้สำคัญมากครับเพราะถ้าเกิดเราตามการ ให้สัมภาษณ์ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่ท่านย้ำเสมอว่า กระทรวงสาธารณสุขส่งวัคซีนไปให้ยังจังหวัดต่างๆครบถ้วนแล้ว แต่การจัดสรรวัคซีนเป็นหน้าที่ของจังหวัดต่างๆซึ่งอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของสบค ซึ่งไม่ได้อยู่ในอำนาจของกระทรวงสาธารณสุข ดังนั้นถ้าสต็อกวัคซีนไม่ได้ถูกกันเอาไว้สำหรับโครงการนี้ต่างหาก แต่ไปหักเอาจากสต็อกวัคซีนที่กันไว้สำหรับโครงการที่ลงทะเบียนผ่านหมอพร้อม นั่นย่อมเกิดปัญหาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ต่อกรณีนี้ครับถ้าตรวจสอบกันต่อจะพบว่า จากหนังสือของท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยที่ลงวันที่ สิบเจ็ด ถ้าย้อนกลับไปครับ ท่านออกหนังสือฉบับนี้จากการร้องขอของบริษัทเอกชนแห่งนี้ ซึ่งทำหนังสือถึงกระทรวงมหาดไทยนะครับเมื่อวันที่ลงวันที่ แปด มิถุนายน โดยหนังสือของบริษัทเอกชนรายนี้ได้อ้างถึงหนังสือเลขที่สท ศูนย์สี่หนึ่งศูนย์จุดเจ็ด ทับวแหวนห้าสี่สาม ซึ่งเป็นรายละเอียดที่ ระบุว่าคณะกรรมการ โรคติดต่อแห่งชาติ ได้เปิดโอกาสให้องค์กรขนาดใหญ่ที่มีบุคลากรทำงานอยู่ในส่วนภูมิภาคหลายจังหวัด สามารถขอรับวัคซีน เพื่อไปจัดฉีดให้กับ บุคลากรของตนเอง โดยจัดหาสถานพยาบาลในการฉีดเองได้ นะครับ โดยอ้างถึงหนังสือฉบับนี้ที่ผมเรียกว่าสที่หมายเลขสทศูนย์สี่หนึ่งศูนย์จุดเจ็ดทับวแหวนห้าสี่สามเนี่ย ฉบับนี้ ลงวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถามว่าลงวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำคัญอย่างไร สำคัญเพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูหนังสือของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติก็ต้องกลับไปดูว่าใครเป็นประธานคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ ซึ่งพบว่าโดยตำแหน่งแล้วประธานคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ถ้าพูดถึงตรงนี้แล้ว ก็อาจจะคิดว่าแล้ว ดังนั้นผู้ที่รับผิดชอบสูงสุดก็น่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขใช่หรือไม่ สิ่งที่ท่านเคยพูดว่าส่งไปให้ยังผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็แล้วแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดจะจัดสรรเอง ก็อาจจะเกิดคำถามในประเด็นนี้ประเด็นนี้ใช่หรือไม่แต่อย่างไรก็ตามต้องตามต่อถึงจะรู้ว่าผู้ที่รับผิดชอบที่แท้จริงในกรณีนี้คือใคร ถ้าเรายังจำกันได้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีมติครม.รวบอำนาจพรบ สามสิบเอ็ด ฉบับไว้ให้กับนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อ เป็นหนึ่งใน สามสิบเอ็ด ฉบับนี้ด้วย ดังนั้น จึงหมายความว่า หนังสือที่ออกไปยังบริษัทเอกชนต่างๆให้ส่งรายชื่อพนักงานพร้อมบุคลากรครอบครัว เพื่อมารับวัคซีนเพื่อไปจัดหาสถานพยาบาลฉีดเอง ที่ลงวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น ประธาน ของคณะกรรมการโรคติดต่อ ที่เป็นผู้รับผิดชอบสูงสุดหาใช่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วแต่เป็นนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ต่อคำถามสามข้อที่ผมได้เรียกร้อง ให้ทางวันนี้ต้องเรียกร้องไม่ใช่แค่ปลัดกระทรวง มหาดไทยแล้วต้องเรียกร้องผู้อำนวยการสบคคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ได้รวบสามสิบเอ็ดพรบเอาไว้ในมือแล้ว ชี้แจงว่า ทั้งสต็อกได้กันเอาไว้ต่างหากหรือไม่ ฐานข้อมูลมั่นใจหรือไม่ว่าไม่มีความซ้ำซ้อนกันและมีบริษัทที่สนับสนุนในรูปแบบนี้กี่รายคิดเป็นวัคซีนเท่าไหร่ ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในขอบเขตในการบริหารจัดการแล้วใช่หรือไม่ ถ้าไม่ ปัญหาเหล่านี้ความซ้ำซ้อนของฐานข้อมูล การกันสต็อกหน้างานที่ไม่ได้กันเอาไว้แต่แรกไปใช้เพื่อการอื่นก็จะสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และปัญหาจะสะสมเป็นดินพอกหางหมูฐานข้อมูลที่มั่วฐานข้อมูลที่สับสนซ้ำซ้อนก็จะพันกลายเป็นปัญหาใหญ่ ซึ่งจะทำให้การบริหารจัดการสต็อกวัคซีนและการจัดฉีดวัคซีนสะดุดหยุดลงกระท่อนกระแท่นและสร้างปัญหาหน้างานให้แพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลต้องคอย กระวนกระวายใจในการจัดคิวใหม่ ทำหนังสือทำ เอส เอ็ม เอส ส่งเพื่อแจ้งคิวใหม่ให้กับประชาชนประชาชนเองก็เดือดร้อนเพราะว่าแทนที่วันนัดที่ระบุในหมอพร้อมจะเชื่อถือได้กับเชื่อถือไม่ได้ต้องคอยตรวจสอบข้อมูลต้องคอยตรวจสอบผ่าน คิว อาร์ Code ต้องคอยยืนยันว่าตนเป็นผู้มีสิทธิ์ในการฉีดวัคซีนในแต่ละวันหรือไม่ นี่จึงเป็นข้อเรียกร้องและก็คนที่จะตอบเรื่องนี้ได้ดีที่สุด ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับขอบพระคุณครับ
YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ